แต่มันยิงไปทีเดียว
เข็มขัดเอาหัดคออยู่เลย ตำรวจ
มือเจ้าจีแม่มึงยุ่งมือเจ้า
บอกเที่ยวมาเลย
มัน
ไม่เลย
กูดีเลย เบิ่งมือแม่แต่ว่าเพิ่นจะเบิ่งมือแม่ ตัวได้ปากได้
หัวผ่าได้เหรอ เสียบเป็นเสียบเป็นเอามือ
ออกมือนะออกแล้ว
เอาไว้มือ
แล้ว
หัวเลย
เอาผ่าเรามากันอยู่ฮอดด่าน
แล้วก็หัวเลยบุญรักก็บ่ได้หายเลยแล้วก็จักว่าคนบ่จักว่า
เป็นบ่เป็นดูไว้บ่าโน่นแหละดูว่า
บางที่จอด ใช่ให้มันเขาว่าเอาจอดอย่างเงี้ยมันมีพิรุธได้ป่ะ ไปเลย เอาใครเลยเป็นใครเลย วะ มือหักคอ กินได้นะโอ้ย
เป็นยังกี่แล้ว
อยู่ในกล่อง ไปลงมาไปลงมา
ประตูรู้ว่ามันจะทางเลย เตือนเมื่ออย่างหัวได้เท่าไหร่
ที่มันถือคอหาเนาะ
แล้วกูบอก
แล้วก็ได้ได้แถวที่ร้าน เราจะค่าย
จับมัน
ค่าย
เพิ่นว่า
อยู่
ก็อยากหัวแห้ง
สบายดีเด้อปลาดุกเด้อเนาะ
ให้เมียนี่เป็นมันเจ้าของหักคอไม่อยู่ แต่เจ้าของเห็นผมเป็นเลย
ไปให้หมู่
ได้หมู นี่ชั่วตายก็แค่นี้เป็นไม่ใช่การเกี่ยวข้องเลย
โอ้ยช่าง
ตำรวจแล้วก็หัวแล้วก็จะ ก็ให้
นั่งรถคัดกันคัดบ่เป็น
พ่อเล่นเตียงมาเธออยู่ข้างก่อนว่าขับไปจอดเขามีคน
เขาสงสัยแล้ว
มันยังไม่
เย็นเอ้ยลองขึ้นมานั่งแซ่มึงดูใส่เป็นอยู่บ่นี่
เป็นอยู่ข่อยนะ
ยันว่า
บ่มีเป็นอยู่บ่ได้อยู่ มัดคอก็ไม่
ข้างหลังไง
ข้างหลัง
เออ
จักหนังเคยใส่
ฮะลองมึงดูหัดคอจะกวงมัน
นี่มันนี่ก็ยายเนาะก่อนเต็งนี่ก็ยายแล้ว
ยากฉันยาก ฉันจะบอกป้าเบิ่งมือเจ้าเลยว่ะ มือเจ้าน่ะ
เพิ่นสิว่ากรรมจังได้ไปเนาะ
เขาก็คือกวดคักกวดแน่
บ่กวน มันเห็นมันตั้งแต่เกี่ยวคอแล้ว มันผิดปกติเลยแต่ว่าปกติก็สิบ่เป็นหยังดอก
เออ
เออมันปกติมันเกี่ยว ที่จริงกับคาดเอิกพี่แล้วเกี่ยวคอ
แต่งมาแล้ว
โยกนี่ไหนก็เป็นไปได้หน่อยมันหมดยาก
มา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 
ติดไปแล้ว
เข้ามา
ชิวอะฉดอกช่าง
ไอ้หัวเนี่ยมันทานของทักเนาะ หัว
เจ็บไหมบ่ลองนะกินแล้ว
นั่งอยู่บ่
หัวซ้ำถูกซ้ำเนี่ย
เอานั่นยำมัน
ฮะยำ
เคยเป็น
บ่เคยบ่ ว่าอะไรหายใจเย็นไปลองไปนั่งดูว่ะข้างหลังเลยว่าจะไปหัดคอเจะกองเองหอยกันทึงได้ว่ะ
ที่บอกว่า เข็มขัดแน่ว่ะ ดึงสายเข็มขัดมาคล้องคอปัก
เออ เนาะไอ้หัวพี่น้องเอ้ย
กันนะบ่ร่วมกันบ่ เอาร่วมกันไป
แบ่งรถไป
คนละครึ่ง
อ่า
ขอบใจด้วยนะ
เอ้ย
แห้งคนเด้อ
เออ
ด้วยกูจัง
สาธุตัวนั้นแหละมัก เอาอยู่ดีมีแห้งขอให้ร่ำให้ด้วยกว่าเก่าแล้วอะ
บ้านจะขึ้นมาจบกินน้ำเมย์
ที่หมู
เขาได้เขายังอยู่ว่าเบิดได้แต่บ่
บ้านจะกินไข่
นี่
วัดเวมเถาบอล
ไปได้นี่
บ่ไปแล้ว
จะหมดนี่
แกงปลา
เออแน่
ปัง ไงรังท่วมนี่แม่เนาะอยู่ ได้เฮ้อเฮ้อโอ้ยแมงนี่บอกเงินเอาเงินมึงนี่ร้านบอกนะ แมงนี่ นี่อยู่ยังนี่
เนาะไปข่อยเฮ็ดมัน ชี้บอกข่อยแม่เจาะ
โอ้
เหี้ยกันเจอเลยข่อย
เห็นบ่
มันก็ปั้นบ่ได้แล้ว
เห็นบ่
ที่ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้ ก่อยตกตกโค
ลาบูลาบู ลาบูบู เรียกตัวนั้นได้สิโดนสิหัวอีกนะเอาคำมาเบิ่ง มาไปนั่งอยู่นี่กินชูชิ
ชูชิชูชิ
ใช่บ่เฮ้ย บ่อันนั้น จะอย่างนะเข็มขัดรัดคออีกบ่ อ่ะเงินเคยบ่เคยใส่เข็มขัดอยู่บ่
เคยอยู่เนาะ
อันนี้เคยบ่
เสียได้
ไม่ใช่เอวด้วยกัน
อันนั้นมันคนละอันเฮ้ยเนาะ อันนั้นมันห้องใส่แอลอันนี้เข็มขัด
มาเอาเข็มขัดเอาเลย
เข็มขัดคือกันน่ะ
เพราะว่าบ่ค่อยบ่ไกล เนาะ ไปบ่คัก
นั่นนะ ไปบ้านห้องถิ่นบ่ภูมิคนให้ใส่ไปด้วย
ใส่มันปลอดภัยจ้า
มันปลอดหม้องใดเฮ้ยบ่ได้
เอาเวลาเกิดหยังขึ้นมามันสิมีถุงลมมันออกมาเด้ถ้าบ่คาดกะ เฮาก็กระแทกกับนั่นเต็มๆเด้ นั่นเพิ่นสิเฮ็ดมาเพื่อหยังจ้ะ
ก็เห็นคนตาลายอยู่จ้ะ
ต้องเอา
กับปั้นแล้วมุนมาเลย
ออกมาหาสแต็ก
มันไม่ผืนมือนะ เดีย
ไม่กลัวนั้นน้องบิวดิไม่กลัวน้องบิวแบบบุบอยู่ เดี๋ยวคนบ่สิขี้บ่ได้ก็
เอามันคิด
ซักปันกันซักปันกันเอา
3 โมงแล้วใช้เวลาได้จังหน่อยนี่
มันคิดบ่ได้ได้
ไปลาดบ่หรือให้ป้ามาบ่
ป้ามาก็ได้จังหน่อยคาดออกไป
ถ้าบ่มีหยังออกไปจ้ะให้เขาเอามาก็ได้เด้อ
อะไรบ่
แต่ละ น้องน้อยสิปวด
ว้าว
เนาะ
มาเมื่อยๆดิ
เตรียมให้ไปเด้อ
มานี่สิ
บ่แล้วบ่ประตูได้
ประตูเอาคือกันนะ
เยี่ยมมีตู้แล้วอะไรได้ เอาอีดีแหละเบิ่งเสีย
เราไปเห็นหลายแล้วมือหนึ่งดิ
อืม ยังมีตู้อะไรให้ประตูไปเอาได้
บ่ใส่อยู่ เนาะเอาบ่เมื่อยก่ะ
แซ่บบ่เฮ้ย
ฮัลโหล อยากกินยำอ่ะ
ของฟรีเนาะ
อยากกินยำอ่ะ
อยากกินก็เนาะเหมือนของเฮาในตู้เย็นน่ะ
เปิดไปแล้วกองนึง
ปั๊บมักซิบ
บ่แม่นของเฮาในตู้เย็นน่ะ
ปั๊บมักซิบเลย
ยังบ่
กองนึง
ในตู้เย็นน่ะ
กินอยู่บ่แหละ
ฮะ
กินเป็นหมู่อยู่บ่แหละ
เอาไปกินหั่นแหละ
ติ
บ่แม่นของเฮาเลย
ไปสันอิ่มไปสันอิ่มแล้ว
ในตู้เย็นน่ะ แล้วแต่แล้ว
แบ่งไปครึ่งนึง
น้ำเงินไอ้สัตว์อิ่มแล้ว
แบ่งไปครึ่งนึง
กระเป๋าลำให้เขา
แต่ก็เราไปแล้วตู้แป้ง
ไป
ตู้แป้ง อาบร้านแล้ว
นี่นานๆดราม่าเจรถเลย
เออแต่ก็ฉันเราไปแล้ว
แม่น
อันนี้อาปากกว้างได้เดี๋ยวเบิ่งแน่จอจะได้อาปากกว้างได้ ตื่นเจ้าของเนี่ย
อ๋อเขาต้องกินแบบที่อาหารญี่ปุ่นนะ
เห็นอะไร อันนี้มันอาปากกว้างโพดกินนี่นะ
มันรวมเนาะ
ไปแทนเนาะ แล้วมาอุ้มหลานนี่บอกให้เราได้อีก
เอาไม่ไปแล้วเด้นี่นะ
อย่างมากเลย
เอาห้องแม่เฮ้ยเราเอ้ยควักมือแม่แล้วเฮ้ย
บอกแม่บอก
อ่าอ่าอ่า
ถ่ายเรื่อง
ได้ไปให้จอยเด้อเฮ้ย
กินไปก้อนมื้อนี้ของฟรีเนาะ
มันหลายที่
ได้เด้อเฮ้ย
คาตู้เย็น
ตอนได้ติ
ข่อยเอาไปก็ได้สาตัวนี้ได้ลูกสาวข่อย <laughs> ลูกสาวข่อยก็มักได้ตัวนี้นะ
ไปไปก่อน
ไปลำป้าพิงฝนตกเลย ตกแห้งแต่พอดีได้น้ำถังหนึ่ง
ราคาบ่เป็นเลย
เบิ่งดู
เบิ่งไปได้นี่อันนี้ยัง
ทั้งเบิดได้นะทั้งฝ่าย
ดุมนะดุมนะ
นี่500บ่นี่572 บาทบ่
เขาเบิ่งเป็นอยู่เนาะ
อีสานก็เคยไปไทยนะคะ
อ้าวฉันมาใส่คือว่าเลยผัวไทยเนี่ย
บ่ได้จ้า
เขาบ่เอาติเฮ้ยคิดได้เพิ่นบ่
เด็กชื่อเราเย็นอันนั้นของเหลนเนาะ
ของเล่นของแขกมาทีหลัง
เย็นบ่มีของเด่นของแท้นะเนาะยีดิ
ของพานเนาะ
ของแท้เป็นที่ไหนก็ยามัน
ของพานเนาะ
ของกินของทานเป็นบ่
พาน
ของกินของทานเนาะ
ดีลูกมันแตก
เป็นที่ไหนก็ยามัน
เอ้ยบิวสิกเด้อมื้อน่ะบ่ได้เอาขึ้นให้มันเลย
ปิดได้
โทรศัพท์ไปเฮ้ย
เชียว
ลูกค้าบ่เอาดีแล้ว
มีลูกค้าได้นะ
เลือดเพิ่นเอามาใส่ดิไว้บ้าแท้บ่
บ่มัน
มันมีอยู่บ่
มีขายแล้วจะได้มาตู้เย็นกันตู้เย็นอย่างเนาะ
แต่บ่มีก็
เลือดคนเฮานี่บ่
สมมุติว่าเฮาอยากขายเรื่องเฮาก็ไปขายโรงพยาบาล
เลือดเฮาเองนี่
หรือว่าเฮา
มันสิแพงเติบได้เนาะเฮ้ย
ขนาดรุ่นตอนพ่อเราอยู่โรงพยาบาลน่ะซื้อเอาน้ำข้นนั่นแหละ
เอาอะไรบ่
ไปถุงนึงแม่ถุงนึง
ขายอยู่นะมีอยู่บ่
เอาไปดู
เข็มยาเขา
แล้วไอ้เจ้าเขาไอ้เขา
เจ้าเขาได้เขาแบบมันก็มีแหล่งเขาดูก็
เจ้าดูเอานะ
กล้าเอาบ่กล้าเบิ่งเลยบ่ไม่อยากลองเสี่ยงไม่อยากเอา
อย่างว่าใส่
ถุงอะไร
ที่ก็ล้าน
แต่เขาคุยกันนะเนาะ
คุยกับ2 ล้านใช่ไหม
เนี่ยเขาถือว่าเดือนก็ต้องถามกันว่าปุ๊บ
เอามันมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เนาะ
นั่น
เอากระตรวจก่อนแม่นว่าเขาจะเอารถเอามันถือกันบ่
ยกหมอคุมนี่บ่
ไว้เพื่อน
หมอแข็ง
เด้อเครื่องตอนนะ
หมอแข็ง
เออ
ไปตู้เขามาแล้วสิบ่มินบ่นี่ยันวะคือกินแห้งแท้ผักหอม
ปิดของนั้นไว้
ปิดไหมปิดไหมเลย
กดจะคอ
เราบอกง่ายดอกนี่นะ
เห็นวะเมื่อละเมื่อละบ่
เราหัวหันแล้วนะ
เจ้าเต้ยให้
เออหัวเต้ยหัวเต้ยเลย
แล้วขาดเลือดเนาะ
อันตะกี้เลือดเราก็ตกอยู่แล้ว เราบ่ได้ใส่ในตู้นะ
ใช่ มีแต่ว่าย่านมันเป็นไปทุกที่ มันดำมันเดะแล้วอะ ย่านแบบนี้ เอาเลือดผู้อื่นมาใส่นะ แล้วอะ เราย่าน
ย่านแบบยัง
บ่เคยเห็นหลายคนเด้
เลือดใส่ เฮาก็ต้อง เพิ่นก็ต้อง
เพิ่นก็เบิ่ง
เด้
เพิ่นก็เบิ่งแล้ว
ห้ามกินยาได ต้องกินยาบำรุงเลือดตลอดได
นี่
น้ำไม้นังอันนี้
ต้องกวดคืนบัดนี้
นี่ นี่ ว้า เสียงหัวเราเว้ย
มาป้าบุญ
ง่ายที่ได้เขาก็จะ
ป้าบุญ
ประตูเราไปรับร้านแล้วแหละ ไม่ง่าย แม่นอีหลี
อย่า แซงดูฮะ คักได๋
แล้วก็ได้แบบเดียวบ่ เคยใช้เลย เคยใช้เลยนะ
ว่าในลืมของเอื้อยเพิ่น บิวแม่ลืมเอาหมวกกันน็อกมา
ให้แล้ว
บ่ บ่ได้ให้ บ่เป็นหยัง นี่ก็ได้อยู่แล้วอะ เว้าง่ายอยู่
บ่ได้ให้หรอก
ง่ายอยู่ น่า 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 ว่ายังบ่ฮอด 5 นาที
เอาแล้วก็
มีหยังเนาะเฮ้ย
ตู้เหม็นบ่
นี่นะ กินอันนี้
เป็นผักหอมบ่
เจ้ามีบ่
กิน กิน กินไปมีอยู่
มีอยู่
ยากินก่อน
แต่ว่าเราบ่เข้ามาง่ายหรอกว่ะ
นั่นก็มาเย็ดแอวแล้ว เพิ่นสิไปนั่งอยู่หั่นเนาะ
มายาจะได้ให้ส่งมาอยู่ยา เฮ้ย มาสวบบ่เนี่ย
ไป <laughs> เป็นไร เจ๊อิ่มหรือว่าข้างหน้า
เห็นยังไม่โหเลย
ตัวเองเป็นคน
คนค่อยๆ นึงเนาะ มันมื่นเนาะ ตีกันนี่ เอาไหม บูดจ้ะ
บ้า สิไปบุ จะได้ตากแดดพออยู่บ่ อยู่บ่ ตากแดดมาเนี่ย
เอายื่นมาให้เธอกินกล้วยไหมลูก
นั่นไปเคยกิน
อ่านดูหา อ่านหนังสือดู เอ ອັນນັ້ນໃສ່ເສື້ອຄືກັນແທ້ນະ ປ້າບຸນກັບແມ່ບຸນໄທນະ. ເສື້ອເຂົ້າມາລະ. ຄືເຫັນຕາເຖົ້າແລ້ວເຫັນແລ້ວ.
ລາວວ່າຖ້າລາວມາຫາໝໍມານອນເດ້.
ນະ ປູເສື່ອນະຕຸ ເອົາສາດອັນປູນັ້ນລົງ ນອນນອກບໍ່?
ເຮີ້ຍ ເຕັງນອນພຸ້ນເດີ.
ນອນໂລດ.
ເຈົ້າຈະນອນພຸ້ນບໍ່?
ອວດ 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 ອວດ.
ເອີ ມານອນພີ້
ມີສຽງແຊວ
ພີ້ ພີ້ ຢ້ານວ່າເດັກນ້ອຍບົນມາພີ້.
ໄດ້
ລູກຂຶ້ນໄປນັ້ນນະ.
ຕຶ້ມ.
ຕື່ນໄດ້ລູກ.
ນອນຕໍ່ ນອນຕໍ່
ນອນຕໍ່. ກິນແມ່ມາ. ເອີຍ
ຂອງເພິ່ນໃຫ້ເຈົ້າໄປໝົກບໍ່? ເພິ່ນໃຫ້ເຈົ້າບໍ່?
ເພິ່ນຊິໃຫ້
ເຮົາຢ່າໝໍໃຫ້ໄປ
ຖົງບັດ
ຫຍອກ
ເດຽວບອກວ່າເຈົ້າເກັບໄວ້ໄດ້ເນາະ.
ອັນນີ້ຖ້າບໍ່ໄດ້ເງິນ ບໍ່ໄດ້ປີ້ງໃຫ້ລາວກິນນີ້ເດີ. ປີ້ງອັນນີ້ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້ ກັບໄຂ່ ໃຫ້ມັນມີຫຼາຍໆຢ່າງນີ້ນະ. ຢ່າງລະໜ້ອຍ ຢ່າງລະໜ້ອຍ. ເອົ້າ.
ອີ່ມຢູ່. ດຽວມືຝາກລູກຕິເຮີ້ຍ.
ລູກກິນໜ້ອຍໜຶ່ງຕິ ທີ່ເຫຼືອຂ້ອຍຕິ.
ເອົາໄປ ຢ່າງເອົາເຢຊູຊິ ອັນນະໄວ້ໃຫ້ລູກຂ້ອຍ. ເອີ ເມື່ອຍແລ້ວ
ເອົາລູກຂ້ອຍມາກກວ່າ.
ລູກເພິ່ນມາກກວ່າ.
ຖ້າເບິ່ງມັນມາບໍ່ກິນກະຈັ່ງມາກິນເຮີ້ຍ.
ຊິ້ນໜຶ່ງວ່າ.
ທີ່ເຫຼືອແມ່ມັນ.
ຢາກອົມຈ້ອຍຕິ.
ອົມຈ້ອຍ ບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ເຫິງເດ້ ປາແຕ່ເຫິງເດ້.
ຍຸງ.
ປາສາແມງວັນເດ້ ມັນຂຶ້ນສູງເນາະ ມັນສະຫຼາດເລີຍຫະ.
ອົມຫຍັງກະຢ່າແລ້ວ ມັນພໍໃຈກິນ.
ຕັກກິນ ຮ້ອຍ ຄະແນນ 100 ເລີຍ.
ເຈົ້າຄືເປັນເພດປານນີ້.